ดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาดูนะคะเป็น EP 2นะคะมาติดตามนะคะชีวิต ตามติดชีวิตนะคะแม่ค้าเฟรนช์ฟรายนะคะในเบลเยียมนะคะว่าเราทำอะไรบ้างใน1วันนะคะนี่เป็น EP ที่2แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาจัดร้านกันค่ะเพื่อนๆ
ค่ะช่วงเช้าหลังจากที่ทำความสะอาดอะไรเสร็จแล้วนะคะก็โฟก็จะ เตรียมนะคะ จัดของเข้าตู้นะคะเป็นพวกของที่เราจะแบบเตรียมทอดเป็นพวก snack ต่างๆนะคะคือเอาออกมาจากสต็อกใหญ่นะคะตู้แช่แข็งใหญ่นะคะเป็นพวกเนี้ยก็คือเอามาจัดเติมเข้าตู้นะคะวันศุกร์เนี่ยจะเป็นวันที่แบบว่ายุ่งมากนะคะของทุกอย่างก็จะแบบคือเตรียมให้พร้อมเตรียมแบบว่าคือให้เต็มนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยก็จะเป็นวันที่แบบเขามาแบบคือส่งของด้วยนะคะจะเป็น supply ใหญ่ที่จะมาส่งของเป็นสต็อกใหญ่นะคะก็จะต้องแบบว่าคือมีการ เตรียมของหน้าร้านเสร็จแล้วก็จะมีการแบบเช็คสต็อกนะคะแล้วก็เอาจัดสต็อกใหญ่เข้าตู้นะคะซึ่งที่เป็นตู้ข้างหลังนะคะ ที่มันจะเป็นพวกตู้แช่แข็งต่างๆเป็นสต็อกใหญ่พวกเนี้ยก็จะต้องมีการ เตรียมนะคะเช็คสต็อกใหญ่ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็จัดเตรียมเข้า ห้องสต็อกใหญ่นะคะแล้วก็เตรียมของหน้าร้านนะวันศุกร์ก็จะเป็นวันที่ค่อนข้างที่จะยุ่งมากๆเลยนะคะแต่ว่าที่สำคัญเลยคือ station หน้าร้านนะคะของต่างๆที่เราจะเตรียมขายที่จะเตรียมเอามาทอดเนี่ยนะคะเป็นพวก snack ต่างๆพวกเนี้ยหนึ่งเลยคือจัดเตรียมตู้ของทอดให้พร้อมนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะปูก็จะแบบว่ามีเช็คสต็อกนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วพวกสต็อกพวกเนี้ยนะคะแพทริกเขาจะเป็นคนทำนะคะแต่ว่าวันนี้คือแพทริกไปซื้อของข้างนอกนะคะโฟก็เลยจะต้องเช็คสต็อกแล้วก็คือช่วยเขาจัดของพวกนี้นะคะเล็กๆน้อยๆพวกเครื่องดื่ม นะคะพวกเบียร์อะไรต่างๆนะคะที่เขาเอามาส่งนะคะพวกน้ำอะไรต่างๆพวกนี้ก็ จัดเตรียมนะคะคือเข้าตู้โดยส่วนใหญ่แล้วแพทริกก็จะเป็นคนทำ ระหว่างนี้นะคะวันนี้แพทริกก็จะทอดเฟรนช์ฟรายนะคะไปซื้อของเสร็จแล้วกลับมาเขาก็จะมาเตรียมทอดเฟรนช์ฟรายในส่วนนี้นะคะฟูก็มาช่วยเขาเพราะว่าวันนี้ไม่มีเตรียมซอสนะคะ ไม่มีเตรียมของในครัวนะคะก็เลยมาช่วยเขานะคะแล้วก็พอ4 โมงเย็นนะคะช่วงนี้เนี่ยก็คือมันจะมีออเดอร์ออนไลน์จะเข้ามาตั้งแต่แบบช่วงเช้าแล้วนะคะวันศุกร์นะออเดอร์ลูกค้าจะมาแบบตั้งแต่เช้าเลยนะคะแล้วก็จะมาเตรียม จัดออเดอร์เพื่อที่จะเตรียมลงทอดแล้วก็แพ็คขายนะคะแพ็คส่งให้ลูกค้านะคะก็เตรียม station ต่างๆนะคะพวก station ที่ทำแฮมเบอร์เกอร์สลัดอะไรต่างๆพวกนี้นะคะก็ต้องเตรียมความพร้อมอันนี้จะเป็นพวกออเดอร์นะคะที่เข้ามา ในตอนเช้านะคะ เช็คระบบนะคะแคชเชียร์นะคะต่างๆตรวจสอบระบบแคชเชียร์ระบบสั่งออนไลน์ต่างๆว่าทุกอย่างคือพร้อมไหมนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะเราก็จะ เตรียมออเดอร์ลงทอดนะคะ4โมง 4โมงครึ่งนะคะโฟเปิดร้าน4โมงครึ่งถึง2ทุ่มนะคะ พร้อมเปิดร้านแล้วนะคะก็ประมาณนี้นะคะในการเตรียมของวันนี้พาบรรยากาศนะคะวันศุกร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็ช่วงก่อนเปิดร้านนะคะก็ทำงานกันอยู่2คนนะคะก็หัวเราะขำกันไปนะคะก็เป็น ชีวิตในต่างแดนนะคะก็ทำกัน2คนนะคะก็มีความสุขไปตามประสานะคะก็เดี๋ยวไว้คราวหน้าเดี๋ยวจะเอาบรรยากาศในช่วงระหว่างขายของนะคะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะไว้เจอกันรอบหน้า